บทที่ 5 มีอะไรบ้าง และปัญหาที่พบบ่อยในบทที่ 5 มีอะไร บทที่ 5 นี้เราก็จะเป็นเรื่องของสรุป อภิปรายผลและข้อเสนอแนะ ซึ่งก็มีคำถามเข้ามาว่าสรุปกับอภิปรายแตกต่างกันอย่างไร และน้องบางคนก็สงสัยว่าบางคนก็บอกว่าไม่ให้ใส่ความคิดเห็นลงไป ควรจะใส่หรือไม่ควรใส่ คลิปนี้พี่จะมาอธิบายโดยละเอียดเลยนะคะ บทที่ 5 นี้ จะเป็นเรื่องของสรุปการอภิปรายและข้อเสนอแนะ ซึ่งบางสถาบันหรือบางหลักสูตรก็จะเป็น5เป็น 6 บทนะคะ เป็น 6 บท คือบทที่ 5 มีแค่การอภิปรายผลเท่านั้น บทที่ 6 ถึงจะมีเรื่องของสรุปและข้อเสนอแนะนะคะ จะแยกกัน แต่สมมุติว่าเราเอาเป็นบทที่ 5 กันแล้วกันนะคะ ว่ามีรวมทุกอย่างเลย คือมีสรุป มีอภิปรายผล และข้อเสนอแนะ เรามาดูกันว่าเรานั้นจะต้องเขียนอย่างไรนะคะ เรามาดูก่อนว่า คำว่าการอภิปรายผลนั้นคืออะไรนะคะ การอภิปรายผลนั้นก็คือการตีความผลของการวิจัย หรือเป็นการวิเคราะห์วิพากษ์วิจารณ์ ผลการวิจัยก็ได้นะคะ ว่า สิ่งที่เราค้นพบนั้นเป็นอย่างไร ซึ่ง ประโยชน์ของบทนี้นะคะ หรือบทของเรื่องของการอภิปรายผลนั้นมันมีประโยชน์มีความสำคัญอย่างไรก็คือ หลายคนก็อยากจะอ่านบทนี้นะคะ เราอ่านงานวิจัยเนี่ยบ่อยครั้งที่เราจะอ่านบทที่1นะคะ อ่านบทที่ 1 ว่าทำไมถึงทำเรื่องนี้ วัตถุประสงค์ทำอะไรนะคะ แล้วก็กรอบแนวคิดเป็นอย่างไร แล้วบางครั้งเราก็ผ่านไปเลยค่ะ ไปดูที่ บทที่ 5 เลยนะคะ บางครั้งก็ไปดูที่บทที่ 5 เลย เพราะว่าบทที่ 5 นี้จะมีข้อสรุป ของงานวิจัยทั้งหมด และตามด้วยการอภิปรายผลนะคะ การอภิปรายผลนี้ที่บอกว่าหลายคนมาอ่านตรงนี้นะคะ เพราะว่าเราจะได้รู้ว่างานวิจัยในครั้งนี้นั้นมันมีความหมายอะไร มันมี ความคิดเห็นอย่างไร มันมีผลอย่างไร และ การอภิปรายโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเป็นงานวิจัยของคนที่มีชื่อเสียง หรือคนที่เราเชื่อถือนะคะ เราก็ยิ่งอยากจะอ่านบทที่ 5 ค่ะ ตอนที่พี่ทำวิทยานิพนธ์ปริญญาเอกนะคะ บทนี้ถือว่าเป็นบทที่ยาก เป็นบทที่ยากกว่าบทที่ 4 มากมายนะคะ เพราะบทที่ 4 นั้นมี pattern อยู่แล้ว ว่าต้องเขียนอะไรบ้าง จริงไหมคะ มีว่าจะต้องเขียนเครื่องมือเขียน ไม่ใช่ค่ะ บทที่ 4 จะบอกว่า ผลการศึกษามีอะไรบ้างนะคะ ซึ่งเขียนไปตาม pattern เขียนไปตามสิ่งที่ค้นพบ อันนั้นมันมี pattern อยู่แล้ว แต่บทที่ 5 นั้นมันไม่มี pattern ที่ชัดเจน เพราะฉะนั้นเป็นบทที่ยาก พี่เขียน advisor ก็มีความรู้สึกว่ายังไม่พอใจนะคะ ตรงนี้นี่ เพราะฉะนั้นถึงบอกว่าบทที่ 5 ในส่วนนี้มีความสำคัญแบบนี้นะคะ เราจะได้เห็นแนวคิดของผู้วิจัย เห็นการอภิปรายที่มันมีประโยชน์ เพิ่มพูนความรู้ นำไปต่อยอดได้นะคะ ถึงบอกว่าบทที่ 5 หรือเรื่องของการอภิปรายผลนั้นมีความสำคัญนะคะ มันสะท้อนกึ๋น ของผู้เขียน สะท้อนว่าผู้เขียนนั้นมีความ เชี่ยวชาญหรือความรอบรู้ในงานวิจัยของตัวเองมากน้อยแค่ไหน มีการรอบรู้ใน area หรือเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการวิจัยมากน้อยแค่ไหน มีความรู้ความเข้าใจเรื่องของระเบียบวิธีวิจัย เรื่องของสิ่งต่างๆมากน้อยแค่ไหนนะคะ เพราะฉะนั้นบทนี้มีความสำคัญค่ะ ทีนี้มาดูว่าหลักการเขียนบทที่ 5 นั้นเรามีหลักการอย่างไรนะคะ เราก็จะเขียนส่วนต้นนะคะ ก็คือเรื่องของสรุป เราต้องสรุปมานะคะ ว่าการวิจัยของเรานั้น มีวัตถุประสงค์อะไร เราได้ดำเนินการเก็บข้อมูลอย่างไร และผลเป็นอย่างไรนะคะ สรุปมาสั้นๆ นี่คือสรุปค่ะ สรุปว่าที่เราทำมาทั้งหมดนั้นเป็นอย่างไรนะคะ เสร็จแล้วเรามาต่อด้วยส่วนของการอภิปรายผลค่ะ ก็คือเราจะอภิปรายผลละนะคะ ซึ่งหลักการข้อแรกคือเราควรจะเรียง นะคะ มีหลักการนะคะ ควรจะเรียงตามอะไร เรียงตาม วัตถุประสงค์ เรียงตามสมมุติฐาน หรือเรียงตามตัวแปรนะคะ ก็ได้นะ เรียงตามนั้น คือมีหลักในการเรียบเรียงหน่อยว่าเราจะอภิปรายตามอะไรนะคะ โดยทั่วไปถ้าเรา มีสมมติฐานนะคะ อย่างงานที่พี่ทำมีสมมติฐาน พี่ก็จะอภิปรายตามสมมติฐานค่ะ นะคะ ถัดไปข้อ 2 ก็คือแล้วผลการศึกษานั้นนะคะ สมมุติว่าพี่อภิปรายตามสมมติฐาน พี่ก็จะบอกว่าสมมติฐานนั้น ผลการศึกษานั้น ปฏิเสธหรือยอมรับสมมติฐาน และผลการวิจัยนั้นมี นัยยะสำคัญทางสถิติหรือไม่นะคะ ถัดมาค่ะ ในส่วนที่ 3 ก็คือเราจะบอกว่า สมมติฐานที่ตั้งไว้นั้น ทำไมไม่เป็นไปตามสมมติฐาน หรือทำไมเป็นตามสมมติฐาน ถ้าเป็นไปตามสมมติฐานแล้วยังไงต่อ ถ้าไม่เป็นไปตามสมมติฐานเพราะอะไรและยังไงนะคะ และเราก็มา อภิปรายนะคะผลของเรานะคะ โดยเทียบกับทฤษฎีที่เรานำมาใช้ เรากลับไปดูนะคะว่ากรอบแนวคิดที่เราใช้นั้นเป็นอย่างไร เราจะมาอภิปรายตรงนี้ค่ะ เทียบกับทฤษฎีหรือกรอบแนวคิดที่เรานำไปใช้นะคะ หรือเราก็จะเทียบกับงานวิจัยที่ผ่านมา หลายคนนะคะจำได้แค่ว่าให้ไป บอกว่าเหมือนหรือต่างกับงานวิจัยที่ผ่านมาก็จำได้แค่นี้ เพราะฉะนั้นในการอภิปรายก็เพียงแต่บอกว่า งานวิจัยของเรานั้นเป็นไปตามคนนั้นไม่เป็นไปตามคนนี้แล้วก็จบ อันนี้ถือว่ายังไม่เพียงพอนะคะ เราต้องอภิปรายว่า ผลการวิจัยของเราที่ออกมาแบบนี้นะคะ ตรง หรือสอดคล้องกับงานวิจัยที่ผ่านมาอย่างไร และมันมีข้อคิดอะไรที่ได้จากการ ที่มันเหมือนกันหรือสอดคล้องกัน นะคะหรือถ้าแตกต่างกันนั้นเป็นเพราะอะไรนะคะ จะต้องมี งานวิจัยที่ใกล้เคียง เราต้องเลือกงานวิจัยที่ใกล้เคียงกับงานของเรามาอภิปรายนะคะ พี่เห็นน้องหลายคน นำมาเทียบนะคะว่าเหมือนหรือไม่เหมือนนั้น เป็นงานวิจัยที่ไม่ได้เหมือนกันนะคะ ไม่ได้เป็นไปตาม กรอบแนวคิดไม่ได้สอดคล้องกันนะคะ เช่นเอางานวิจัยที่ทำในกลุ่มอื่นนะคะหรือกลุ่มอายุอื่น เอามาเทียบกับงานของเราแบบนี้เทียบกันไม่ได้ น้องๆ เวลาเลือกงานวิจัยที่จะมาเปรียบเทียบนั้น ต้องเลือกงานวิจัยที่เปรียบเทียบกันได้นะคะ และ เมื่อเราอ้างถึงงานวิจัยอะไรที่เราจะนำมาเทียบ งานวิจัยนั้นจะต้องมีปรากฏอยู่ในบทที่2นะคะ ถ้า งานวิจัยที่เรามาเปรียบเทียบนั้นไม่มีปรากฏในงานวิจัยในบทที่2ถือว่าไม่ถูกต้องนะคะ เช่นเดียวกันในงานวิจัยในบทที่2นั้นเขียนไปเถอะ แต่ถ้าไม่เคยกล่าวเลยนะคะในบทที่5ก็ถือว่าไม่มีประโยชน์ เพราะฉะนั้นน้องๆต้องดูความเชื่อมโยงตรงนี้ด้วย เพราะอะไรคะ เพราะว่าถ้าไม่เกี่ยวข้องเราจะไปพูดถึงทำไมในบทที่2ถูกไหมคะนี่คือสิ่งที่จะบอกนะคะ ทีนี้ กรณีที่แตกต่างเราสามารถอภิปรายได้ว่า มันอาจจะเป็นเรื่องของบริบท เป็นเรื่องของสิ่งแวดล้อม หรือวัฒนธรรมที่แตกต่างกันก็เป็นไปได้นะคะ เราก็อาจจะอภิปรายอย่างนั้น หรืออาจจะมีตัวแปรแทรกที่ เกิดขึ้นมานะคะ เช่น ในช่วงที่การเก็บข้อมูลของเราหรือการทดลองของเรานั้น มีสถานการณ์นะคะ เช่นอากาศแปรปรวน หรืออากาศร้อนจัด หรือมี โรคระบาดเข้ามา หรือรัฐบาลออกกฎหมายเรื่องเกี่ยวข้องกับตรงนี้พอดีทำให้ผลการวิจัยของเรานั้นอาจจะเบี่ยงเบนหรือผิดเพี้ยนไปจากสิ่งที่ควรจะเป็นนะคะ เราก็ต้องอภิปรายแบบนี้ ทีนี้ สิ่งที่น้องๆผิดพลาดบ่อยครั้งนะคะ ก็คือ การอภิปรายนั้นไม่ได้อยู่บนพื้นฐานของงานวิจัยของเราบางครั้งไปพูดสิ่งที่เกินเลย หรือนอกขอบเขตของงานวิจัยของเรานั้นไม่ควรนะคะ ให้อยู่ภายในเขตภายในของเรา และ พยายามอย่าใช้คำที่ มั่นใจมากจนเกินไปนะคะ เพราะว่าตอนที่พี่เขียนในการอภิปรายนั้น advisor จะบอกเสมอเลยนะคะว่า อย่าไปพูดว่ามันแน่แท้ 100% ควรจะใช้คำว่าอาจจะ หรือ อาจมีผลต่อแบบประมาณนี้นะคะ อันนี้ก็เป็นสิ่งสำคัญอย่างหนึ่งที่อยากจะ ให้น้องๆระมัดระวังนะคะ อย่าลืมนะคะ ต้องไม่อภิปรายเกินไปจากสิ่งที่เราศึกษา ไม่อคติ ไม่ตำหนิงานวิจัยของคนอื่นด้วยนะคะ ถัดไปนะคะ สิ่งที่จะต้องคำนึงถึงนะคะ ข้อที่ 4 ก็คือว่าการอภิปรายนี้นะคะ ต้องนำไปสู่ข้อจำกัดของการวิจัยให้ได้ หมายความว่าเราต้องวิเคราะห์นะคะ วิเคราะห์จุดอ่อนของเราเองออกมาให้ได้นะคะ เช่น จากการวิจัยของเรานั้นเราได้เรียนรู้ว่าข้อจำกัดบางอย่างนั้นก็มีผลต่อการศึกษาวิจัยในครั้งนี้นะคะ เช่น เครื่องมือ เราอาจจะบอกว่าเครื่องมือของเรานั้น อาจจะมีข้อความหรือมีจำนวนข้อยาวเกินไปนิดนึง ผู้อ่านอาจจะเกิดความเมื่อยล้านะคะ หรือการทดลองอาจจะเกิดการเมื่อยล้า ก็อาจจะมีผลทำให้ผลการวิจัยออกมาเป็นเช่นนี้นะคะ หรือวิธีการเก็บข้อมูล เช่นเราใช้วิธี self report นะคะ คือให้เขียนเองกรอกเอง ก็อาจจะเป็นจุดอ่อนที่ กลุ่มตัวอย่างบางคน การอ่านทักษะการอ่านอาจจะไม่ค่อยดีหรืออ่านไม่ค่อยคล่อง หรือสายตาไม่ค่อยดีเป็นต้นนะคะ เราก็วิเคราะห์ตรงนี้ได้นะคะ หรืออาจจะมีตัวแปรแทรกอย่างที่บอกแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอากาศแปรปรวนหรือกฎระเบียบที่ออกมาในช่วงนี้นะคะ หรือ response rate นะคะ หรือคือการ การตอบกลับนะคะ เช่น ส่งแบบสอบถามไป ส่งตอบกลับมาอาจจะน้อยไปนิดนึงอะไรอย่างนี้นะคะ เป็นสิ่งที่เราจะต้องอภิปรายหรือพูดถึงข้อจำกัด ซึ่งเราต้องซื่อสัตย์นะคะ ต้องซื่อสัตย์ คนที่มาอ่านก็จะได้รู้ว่าอ๋อ เป็นที่ผลมันเป็นแบบนี้อาจจะเกี่ยวข้องกับข้อจำกัดที่ผู้วิจัยเขียนมาก็ได้ เขาก็จะได้นำไปเรียนรู้ไปใช้ในการวิจัยครั้งต่อไปนะคะ น้องๆต้องซื่อสัตย์ต่อการวิจัยนะคะ นี่คือจริยธรรมนะคะ ถัดไปข้อสุดท้ายก็นำไปสู่ข้อเสนอแนะนะคะ ข้อเสนอแนะนี้มีความสำคัญนะคะ เพราะว่าน้องๆหลายคนนะคะ ก็ไปอ่านตรงข้อเสนอแนะนี้เพื่อที่จะได้หัวข้อวิจัย ของเราจริงไหมคะ เราก็อยากจะรู้ว่าเขามีข้อเสนอแนะอย่างไร ข้อเสนอแนะนี้นะคะ ก็สะท้อนกึ๋นสะท้อนภูมิรู้ของผู้วิจัยอีกเช่นกันนะคะ น้องๆหลายคนเขียนข้อเสนอแนะมาซึ่ง เขียนไปเรื่อยเปื่อยนะคะ เขียนไปเรื่อยเปื่อย พอถามว่าทำไมเสนอแนะแบบนี้ก็ตอบไม่ได้นะคะ หรือตอบไม่ถูกต้องตามทฤษฎี ยกตัวอย่างเช่น อาจจะไปเสนอแนะว่า ครั้งต่อไปควรจะทำเชิงคุณภาพ อย่างเงี้ยนะคะ ถามว่าทำไมถึงได้เสนอแนะแบบนี้ ก็ตอบไม่ถูกนะคะ หรือบางคนก็อาจจะ เสนอแนะว่าครั้งต่อไปกลุ่มตัวอย่างควรจะมากกว่านี้ อันนี้ไม่ควรนะคะ เพราะว่าสะท้อนให้เห็นว่า งานของเรานั้นทำไมล่ะ ทำไมคุณไม่คำนวณกลุ่มตัวอย่างให้มันดี เพราะว่าคุณก็มีสูตรการคำนวณกลุ่มตัวอย่างไม่ใช่เหรอ ทำไมมาบอกว่าข้อเสนอแนะคราวหน้าให้ตัวอย่างมากกว่านี้นะคะ อันนี้ก็ไม่เหมาะสมนะคะ เพราะว่ามันก็สะท้อนว่างานวิจัยเรานั้นมีจุดอ่อนที่ไม่ควรจะเกิดขึ้นนะคะ งานวิจัยการเสนอข้อเสนอแนะนี้นะคะ ก็อาจจะแบ่งเป็น เรื่องของ ในส่วนของเสนอแนะในเชิงวิชาชีพนะคะ ในเชิงบริหาร ในเชิงปฏิบัติการ ในเชิงวิชาการนะคะ เราแบ่งแบบนี้นะคะ แล้วก็เสนอแนะนั้นอย่า เสนอแนะที่เกินเลยไปจากงานวิจัยของเรา เพราะ หลายคนนะคะก็ไปเสนอแนะอะไรที่ไม่เกี่ยวข้องกับงานวิจัย หรือไม่เกี่ยวข้องกับผลการวิจัยอันนี้ไม่ได้นะคะ ถือว่าไม่เหมาะสมนะคะ แล้วก็ ในถัดไปนะคะก็คือเรื่องของ การที่เรานั้นจะต้อง สรุปนะคะ สรุปให้เรียบร้อยเลยว่างานวิจัยของเรานั้น มี ประโยชน์อะไรบ้างนะคะนำไปใช้อะไร และการวิจัยครั้งต่อไปจะต้องทำอะไร นี่คือความสำคัญของบทที่ 5 ซึ่งสะท้อนภูมิรู้ สะท้อนความเชี่ยวชาญ สะท้อนวิสัยทัศน์ สะท้อนทัศนคติของผู้วิจัย ถ้าเราทำตรงนี้ดีนะคะ งานวิจัยของเรานั้นก็จะได้รับการ ยอมรับแล้วก็อาจจะนำไปสู่การตีพิมพ์ที่ดีนะคะ น้องๆลองเขียนดูนะคะ อาจจะปรับหลายรอบหน่อย แต่สิ่งที่ได้นั้นจะคุ้มค่าค่ะ สวัสดีค่ะ